ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็อยู่กับรายการโลมีฟ้านะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปรถชนซิมูเลเตอร์เนาะ รู้สึกว่าใกล้ไมค์เกินไปหรือเปล่า เทเลพอร์ต โอ้ ว้าว ฉันต้องการ เอ้ย ฉันเผลอเสกรถมามั่วอีกแล้ว ว้าว ชูชูชาว เอาอันนี้ดีกว่า โคตรเท่ ไอ้ย่าตรงนู้น นี่รถแรงกว่าใครอีกนะฮะ อู้หู รถแรงกว่าใครอีก เออ เออ ฮึบ ฮึบ อู้หู ฮึบ อุ๊ย แล้วอีกสักพักรถชนจากตุ้ม เฮ้ย มีทางขึ้นตรงนั้นด้วย นี่แหละ อู้หู ว้าว โอ้โห ดู โคตรโคตรเท่อะ โคตรเท่อะครับ โคตรเท่อะ ไม่มีใครทำแบบนี้ได้มาก่อน นี่โคตรเท่ ลุกขึ้นมาได้เอง เออ แล้วก็ล้มอีก ปึ๊บ ปึ๊บ อู้ โอ้โห ถอยหลัง ขับ ขับไป อุ้ย โอ้โห โคตรเท่อะ โคตรเท่เลย ปึ๊บ โอ้โห อีกแล้ว ถามจริง ถามจริงเถอะนะ นี่แหละ ฮะฮะ โอ้โห มีหลายที่มาก ที่ภูเขาน้ำแข็งเหรอ ปึ๊บ โอ้ ว้าว อุ้ย เออ ว้าว มันแจ่มสุดๆ ไปเลย อุ้ย อุ้ย อู้ น้ำแข็ง โอ้ my god เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย โอ้ my god โอ้ ขึ้นไป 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 รถนี้ไม่แรงพอ นี่มันต้องรถนี้ <laughs> Let's go โคตรเท่ เอ้ย โอ้ ดู อย่างนี้แหละ มันต้อง เออ โอ้โห แรงจริง มันแรงโคตรเลย มันแรงโคตรเลย มันแรงจริงว่ะ มันแรงจริง นี่ไงได้ชิคเมนต์มาแล้วเว้ย โอ้ย ไป เอ๊ะ แบบ อือหือโคตรเท่ อึบ อึบ ไป แกไม่ซื้อก็บ้าแล้ว ดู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 โอ้โหโอ้โหโคตรเท่สะพานสะพานดูสะพาน เฮ้ย <laughs> เกือบ ไปสะพานดูสะพาน โคตรเท่เออ อุ๊ย จมโธ่ โอ้ my god โคตรเฟี้ยวเลยพี่ ดีอือหือโคตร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 ไม่ชนเลย โอ้โหอืบดูดีดิไปดิ ไปดิ เออ ดีบ ดีบ โอ้โหอืมนี่อีก นี่อีก ดีบ ดีบดิอู้เกมกากอู้อู้ยกล้อยกล้ออู้หูอู้หูหมุนตัวอีกอะโคตรเท่โคตรเท่หมุนตัว อือหือยกล้อแล้วก็หมุนตัวด้วยโคตรเท่เฮ้ย มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ ไปโอ้ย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 ฮ่าฮ่าฮึบหมุนอ้าวแม่งเอ้ยฮึบฮึบ เราจะไปที่ภูเขา ภูเขา ฮึบ เดี๋ยวดู ดู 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 อ้าว อุ้ย ฮึบ เล่นโคตรเพลินเลย โอ้โห ได้เบลดอีกแล้ว เบลดเยอะมาก ฮู้ เราจะไปดูกัน ตรงนี้เหรอ อ้อ นี่ไง ใครวะเนี่ย รถใครวะ รถพี่เหลือง โอ้โห